สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการกินกับ Toze ครับ ทานอร่อยอร่อยสบายสบายไม่ต้องเข้าร้านก็ทานได้กับคาราด้า ชีสบอลครับ โห ออกมาใหม่ นะครับทองหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ครึ่งบนเป็นออก เหลืองเหลืองทองทองส้มส้มข้างล่างครับสีน้ำเงิน แล้วก็มีลูกชีสบอลเต็มไปหมด จะรอช้าอยู่ทำไม เปิดแกะกินกันเลยดีกว่าครับ อืม โอ้โหแล้วลูกอย่างนี้นะ นี่ขอลูกนี้แล้วกัน นี่ กลมๆแบบนี้ครับ อือหือ อืออร่อยหวานมันได้ใจ อือ ยิ่งกินยิ่งสะใจ อร่อยเหลือเกิน อือหือ สุดยอดไปเลย นะครับ คาราด้า เป็น ยี่ห้อขนมที่มีมานานแล้วแหละแต่เขาจะเด่นเรื่องรสปลาหมึกใช่ไหมรอบนี้พิเศษครับมีรสใหม่ออกมาเป็น ชีสบอล นะครับ ก็ลองไปหาซื้อมารับประทานกันได้ นะครับจะบอกว่า เซเว่นทุกสาขาไหมไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆเจอ ที่ร้านค้าไหนที่ซูเปอร์มาร์เก็ตไหนที่ห้างสรรพสินค้าไหนก็ลองซื้อมากินดูแล้วกันนะครับ กับคาราด้าชีสบอลครับ แล้วพบกับผม Toze Channel ได้ใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับกินกับ Toze ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ